สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่า ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขช่องแพรพารวยกดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ งวดที่ผ่านมานำชม ลาวพัฒนาช่องแพรพารวยเฮาหลุดไปนะคะ หลังจากที่เขารั่ว สามงวดซ้อนเนาะค่ะ ปังคักปังแน่น้ำชมงวดที่ผ่านมากับพ่อเด็กแก่เนาะคะจะไม่เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาแตกตั้งแต่น้อยแรกเลยน้ำชม ห้าน้อยนี่แทบจะบ่พลาดเลยนะคุณผู้ชม ในเดือนหนึ่งนี่จะหลุดแค่งวดหรือสองงวดเท่านั้นนะคะ เขาตั้งแต่น้อยแรกน้ำชมน้อย พิเศษนะคะ หกแปดแปดหกตัวนี้เน้นให้มาอีหลีน้ำชม ปังคักปังแน่น้ำชม ลาวพัฒนางวดนี้ลุ่นต่อเลยนะคะ เข้าสามงวดหลุดหนึ่งงวดน้ำชมงวดนี้เป็นที่น่าจับตาคือเก่านะคะสำหรับ สูตรแม่ริมโขงน้ำชม คลิปนี้ก็จะลงให้เบิ่งถึงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพชัยคือเก่านะคะสูตรแม่ริมโขงงวดนี้จัดชุดเต็มออกมาเลยน้ำชมมักชุดใดหางใดก็พิจารณาเอาน้ำชมเน้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ แนวทางงวดนี้เป็นของงวดวันพุธที่ยี่สิบเก้านะคะ สูตรแม่ริมโขงฟันเลขวิ่งเลขแล่นให้สามกับหกนะคะเน้นหนักไปที่เลขสามน้ำชมสายวิ่งสายรูดนะคะจัดชุดเต็มให้งวดนี้ เลข จับ ให้สองโตสิบชุดสิบหางเลยน้ำชม บอตัดออกเลยเนาะมื้อนี้ จัดให้มีห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม ศูนย์สาม ศูนย์หก สองหก เจ็ดหก เก้าสามนะคะอีกสองชุดสองหางคือสี่สามกับเจ็ดเก้าน้ำชมเน้นหนักให้มีห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม ศูนย์สามเก้าสามแล้วก็สองหกนะคะมักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยน้ำชม มักชุดใดหางใดกับพิจารณาเอาเนาะค่ะ เลขสามตัวมีหกเก้าสามกับห้าห้าสาม แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ มีสูตรพอเฮาให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ สูตรพอผู้ใช้งวดนี้พอเฮาบอกว่าฝันดีฝันเด็ดนำน้ำชม เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลยเพิ่นว่าเป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะเลขพอเฮาเพิ่นจะบ่หลุดหลายงวดเนาะค่ะจะได้เป็นแนวทางตัวใดจังใดให้ เอฟ ซี แฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮา ให้พ่อเฮาเป็นคนเล่าแล้วก็ confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยคือเก่าเนาะค่ะโอ้ยงวดที่ผ่านมาเสียศูนย์อีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติจะหลุดบ่เกินงวดเดียวเนาะพ่องวดที่ผ่านมา เลขพ่อเฮาหลุดไปเนาะพ่อเนาะอ่าธรรมดาเนาะค่ะเขาแน่หลุดแน่แต่ก็บ่น่าเกลียดเนาะเลขพ่อเฮาเนาะ หลุดหลุดสองงวดเนาะพ่อเนาะ อ่าหลังจากเขารั่วๆงวดก่อนพุ่นเนาะค่ะ เทิงบนเทิงล่างแล้วเนาะค่ะ อ้าวเป็นได้พ่อได้คือข่าวว่าเมื่อคืนฝันดี
ครับ
เป็น
เพิ่นฝันว่า
อืม
อ๋อให้
ค่ะ
แบงค์ร้อย
โอ้ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้
มีพัด สิ้นแบงแบงเครื่อง
ค่ะ
เออสีกออกกว่านี่เอ้า
โอ
ก็เลย
้
เออ
เอามาให้แล้วก็สี่ครึ่ง อืม ผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อรอบนี้
ปรากฏว่า เขามาซื้อของนำพ่อ
โอ้ค่ะพ่อ อืม เขาเจ้ามาซื้อของแล้วเอาเงินแบงค์ร้อยมาให้แล้วก็สี่ครึ่งให้แม่นบ่พ่อ อืม บัดนี้พ่อแปลว่าจังใดล่ะ ฮะพ่อ
พ่อก็แปลว่า เอ่อเลขเลขที่เขาเอาเงินมาให้
ค่ะ ตัวใดล่ะพ่อ
มันก็ มันก็เข้ากับเลขของพ่อหกหกเก้าอยู่
อืมค่ะพ่อ อืม
หกหกเก้าเออ
อืมในสูตรคำนวณแม่นบ่
แม่น
โอ้ ถ้าพ่อแปลแปลใส่ตัวเงินเลยบ่นี่แบงค์ร้อยแปลเป็นแบงค์ร้อยเลยบ่นี่หรือจังใด
เพราะว่าถ้าฝันเห็นเงิน
ค่ะ
เขาเอาเงินมาให้ ก็หกหกเก้าเนาะ
อื
กับ
ม
ก็เป็นหนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์แล้วเนาะกับใบแบ่งครึ่งให้เนาะ
<laughs> สี่ครึ่งก็ดอกว่าติ
ก็
อืม
ร้อยอยู่บาทบาทบาทละสี่ครึ่ง
ค่ะ
สี่ครึ่ง
โอ้
เกิดอยู่
ค่ะอ๋อแสดงว่าเลขฝันนี่พ่อ
หมด
เดี๋ยวนะ เลขฝันก็ใส่ไป
เออ
เป็นหนึ่งศูนย์มันบ่พ่อกับห้าศูนย์เนาะ
แม่น
อ่าก็คือให้กลับเอาเลยนะคะอ้าวบัดที่นี้ สูตรคำนวณได้อพ่องวดนี้ได้ตัวใดเนาะงวดวันพุธที่ยี่สิบเก้าตุลา
เลขคำนวณเดี๋ยวพ่อไปละ ตัวคำนวณบ่ อ้าว เก้าสาม
งวดนี้ได้เก้าสามพ่อ
สี่ศูนย์
ค่ะสี่ศูนย์ค่ะพ่อ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะ
สี่สาม
แล้วก็สี่สามค่ะพ่อ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
ครับเบิดละครับบัดนี้เอาเลข สามตัว
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่
สามตัวได้ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะพ่อ
ครับเลขบ่หลายตัวครับเพราะว่ามันลงไปสองเนาะแค่นี้ละงวด
อืม ค่ะ
ครับ
โอ้ยคัดจัดให้หน่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต้องเปลืองหลายเนาะค่ะบัดที่นี้เน้นได้อพ่อเน้นตัวใดตัวเน้น
เน้นหนึ่งสาม
เดี๋ยวนะพ่อเราฟันไปที่หนึ่งสามค่ะพ่อ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
สี่ศูนย์อ่ะ
แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะพ่อ
สี่สาม
สี่สามห่วยเน้นเกือบเบิดเลยเดี๋ยวนี้ สามชุดสี่ชุดสี่หางเนาะพ่อเนาะเน้นเนาะ
เอาเน้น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 ดอกจันนะ
ค่ะ
เอาหนึ่งสาม
ดอกจันหนึ่งสามพ่อ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะ
ครับ แค่นั้นแหละ
อืมเน้นฟันสองชุดสองหางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมตัวที่พ่อเฮามักเพิ่นก็วงให้แล้วเนาะค่ะเน้นคักๆคือเก้าสามกับหนึ่งสามถูกต้องบ่พ่อ อ่ามื้อนี้ก็มีลุ้นคือเก่าเนาะพ่อเนาะเด็ก
ครับ
ฝันดีแบบฝันเด็ดแบบนี้ฝันมีเงินเอา มีคนเอาเงินเอาคำมาให้พร้อมเลขเงินพอเฮาบอกว่าเพิ่นสี่เครื่องก็สิได้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกับห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ด้วยเพิ่นว่าแม่นบ่พ่อ
นอน
เพื่อจะมารายวันคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ฟันไปที่ลาวพัฒนาผู้ใดมักห้าน้อยจัด บ่ต้องเปลืองหลายเนาะค่ะเฉพาะน้อยปกติพ่อเนาะค่ะปกติเลขพ่อเฮาบ่หลุดหลายงวดอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ เพิ่งจะพลาดไปแค่สองงวดเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเข้าจังๆเทิงน้อยเทิงลาวค่ะพ่อ
ครับ
ขอบคุณพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางพ่อสวัสดีค่ะ
เลขธูปไอ้ที่แม่เพิ่นจุดที่ส่งให้
โอเคโอเคค่ะพ่อ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อผู้ใจเฮางวดนี้นะคะ สูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปดนะคะ เลขพอเฮาปกติแล้วเพิ่นจะบ่หลุดหลายงวดท่านผู้ชมหนึ่งหรือสองงวดนะคะงวดนี้เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะ งวดนี้พอเฮาจัดให้มีเก้าสาม สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สี่สามแล้วก็สองสี่นะคะเน้นหนักให้มักหลายสองชุดสองหางคือเก้าสามกับหนึ่งสามนะคะ นอกนั้นเป็นตัวรองน้ำชม มักชอบพิจารณาได้เลยนะคะเลขสามตัวจัดให้ ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ แล้วก็เลขธูป คือ แปดเก้าสี่นะคะ มักชอบชุดใดหางใดก็พิจารณาเอาเนาะผู้ชม เลขธูปเป็นธูปรายวันนะคะ เดินดีเนาะผู้ชมเป็นที่น่าจับตาสำหรับลาวพัฒนานะคะ แล้วก็เลขความฝันพอเฮา ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เนาะค่ะแบ่งร้อยสี่เครื่องเนาะค่ะผู้ชม เพิ่นว่าจะได้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือว่าห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ละเพิ่นว่า มักชอบชุดใดหางใดก็พิจารณาเอาเนาะค่ะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮางวดมื้อนี้นะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย โชคโชคมันมันนิ่งปังปังกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ